ทดสอบถอดคลิป นะครับ ถอดคลิปเสียงจาก การ record เหมือนปกติเวลาเรา record ผ่านโทรศัพท์มือถือ เวลามีการประชุม หรือว่ามีการพูดคุยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราสามารถที่จะ นำข้อมูลเนี้ย นะครับ เอาไปถอดออกมาเป็นเทคเป็นข้อความได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นะครับ ผมใช้ Microsoft Word สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งถ้าเวลาท่านเข้ามาก็ปกติ ก็จะเข้าผ่าน เบราว์เซอร์นะ เพราะว่าผมลองถ้าผมลองจากบนเครื่อง Mac เนี่ย ไอ้เจ้าตัว Word มันไม่สามารถที่จะ ใช้เมนูนี้ได้นะครับ ไม่สามารถใช้เมนูนี้ได้ ผมก็เลยจำเป็นที่จะใช้ ที่เป็น on web สามร้อยหกสิบห้า on web นะครับ ปกติจะใช้ตรงนี้ มันจะมี transcriptor ตรงนี้ครับ ปกติมันจะมีลูกศรเล็กๆแล้วให้ปรับได้ เออผมหาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยมาแชร์กันนะครับถ้าใครสามารถทำบนบนแอปที่ติดตั้งได้ ผมก็เลยใช้เจ้าตัว สามร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาเข้าก็เข้า Office สามร้อยหกสิบห้า ปกติเลย เวลาผม ผมเข้าผมก็ office dot com นะครับ แล้วก็ search เข้าไปแล้ว ก็ล็อกอินปกตินะครับ ล็อกอินปกติ นี่เวลาเราจะใช้เราก็ไปที่อาจจะเป็นจุด เก้า จุดบริเวณนี้เพื่อที่จะเข้า Word นะครับ เราก็ล็อกอินให้เรียบร้อยอ่านะครับ แล้วเราก็ไปเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาหนึ่งไฟล์เลยนะครับ เป็นไฟล์ blank ที่ไม่มีอะไร นะครับเนี่ยก็เมื่อเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันจะมีเมนูอยู่ตรงนี้ ตรงบริเวณนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะ มันอยู่ตรง home ตรงนี้ แล้วก็ตรงมันจะมีรูปไมค์ตรงนี้นะครับ ให้กดลูกศรลงแล้วเพื่อที่จะไป ทรานสคริปต์ตรงนี้ได้เลยนะครับ วิธีการก็คือว่าให้เราเปลี่ยนก่อนว่าเราจะทรานสคริปต์ให้เป็น ภาษาไทยนะครับ เราก็เลื่อนลงไปข้างล่างให้เป็นภาษาไทย แล้วเราก็อัปโหลด audio เข้าไปเลย นะครับ ผมก็เดี๋ยวผมขออนุญาตถอดเทป อันนี้ดูว่ามันมียังไงบ้าง อันนี้ผมใช้ iPhone นะครับในการที่จะ ในการที่จะบันทึก แล้วผมก็ส่งไฟล์อาจจะ AirDrop เข้าเครื่อง Mac โดยโดยตรง หรือว่าจะส่งเข้า ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ พอทำเสร็จปุ๊บ อัปโหลดเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะว่ามันทำยังไงนะตอนนี้มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ซึ่งในการอัปโหลดไฟล์เนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามีระยะเวลานิดนึงนะครับ ไฟล์ก็ไม่ใหญ่มาก มันก็จะมีการ limit พอดีว่าผมไปเจอว่ามัน limit หนึ่งเดือนเนี่ยได้ประมาณ สามร้อย นาที นะครับ หนึ่งเดือน reset ใหม่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้นะครับ วิธีการก็คือพอผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะข้ามขั้นตอนมาให้ดูก่อน พอทำเสร็จแล้วข้อมูลพวกนี้มันก็จะขึ้นมานะครับ เราสามารถบริเวณด้านข้างตรงนี้แล้วเราสามารถที่จะ ข้อมูลค่อนข้างตรง เราสามารถกดฟังเสียงได้นะครับ ผมขออนุญาตนิดนึง
อย่างนี้ท่านรองสนับสนุนเลย ผมเห็นด้วยยิ่งครับ ครับ อันนี้ทางตำรวจเห็นด้วยเราก็ไม่เห็นครับ
อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ฟังเสียงค่อนข้างที่จะตรงนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกดบริเวณด้านล่าง เพื่อที่จะ เอา text เดี๋ยวนี้หรือว่าจะเอาแบบ text ที่มีมีคำว่า speaker ด้วยก็คือคำ คำนี้มีคำว่า speaker ว่า speaker หนึ่งพูดอะไร speaker สองพูดอะไรได้ หรือว่าจะให้มีแบบ time stamp ด้วยให้มีเรื่องของเวลาไปด้วยว่าเวลาเนี่ย เออกี่กี่วินาทีกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเอาทั้งทั้งว่าใครพูดแล้วก็เวลาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ ซึ่งผมเลือกผมจะชอบตัวที่เป็น with speaker นี่ก็พอว่าให้มีใครคน speaker หนึ่งพูด speaker ที่สองพูดอะไรอย่างเงี้ย นะครับแค่นี้มันก็น่าจะโอเคกว่านะครับเดี๋ยวอันนี้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ อันนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของความเร็วเน็ตไม่โอเคเสร็จแล้ว ไฟล์เนี้ยวิธีการก็คืออย่างอย่างที่ผมบอกไปว่าเราสามารถที่จะลองฟังดูได้นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงบ้าง
ษาหรือเปล่าอะไรครับ อันนี้ความจริงในในเล่มหลักสูตรระบุไว้อย่างนั้น แต่ว่าความหนักหรือความลงลึกของเนื้อหา
อ่ะอันนี้ อ่ะเราสามารถที่จะฟังได้หมดเลยว่าเราจะไปฟังที่ paragraph ไหนเนี่ยเรื่องของ
แล้วก็ เอ่อเหมือนกับจำนวนชั่วโมงแล้วก็ส่วนใหญ่จะไปเน้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าในเรื่อง
อ่ะอันนี้อาจจะมีเรื่องของข้อมูลใดๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรง เราสามารถที่จะกดตรงนี้เพื่อที่จะเพิ่มอย่างที่ผมบอกไปว่าเพิ่มแบบที่เป็น speaker ตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับมันก็จะมีบอกว่า ใครพูดอะไรคำค่อนข้างที่จะตรงนะครับคำค่อนข้างที่จะตรง ตามตามที่พูดไว้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานต่อได้ ซึ่งผมก็ใช้วิธีการว่าเฮ้ยลองถ้าฟังแล้วเนี่ยหรือว่าเราจะไปสรุปเองได้หรือว่าเราจะมาลองใช้ Copilot ไอ้เจ้า Copilot นี่มันก็เป็นของอของ Microsoft โดยตรงแหละที่ถ้าเรามี สามร้อยหกสิบห้า อยู่แล้ว Copilot ก็สามารถที่จะกดเข้าไปแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับซึ่ง อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอา เอา Audio เอาสักหนึ่ง paragraph เอาสักหนึ่งหน้าเนี่ยว่าเขาคุยอะไรกันนะครับ อ่าเอาจาก speaker ที่หนึ่ง อ่าสักสองหน้า เอาให้จบเลยตรงนี้จืดอ่ะเอาให้ถึงตรงนี้ อ่ะเอาตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ไปใส่ Copilot นะครับ ในใน Copilot เนี่ยมันก็จะมีข้อ limit เหมือนกันว่าในการที่จะใส่ข้อความเนี่ยมันใส่ได้แค่ แปดพัน นี่ตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องนี้อยู่ก็จำเป็นอาจจะต้องซอยย่อยๆแล้วก็มาใส่ข้อมูลแล้วอาจจะบอกว่าให้สรุป ก็เป็นอย่างนี้ก็ได้ slash slash นี้ก็ได้ สรุป บทสนทนานี้อ่า อ่ะ เจ้าตัว Copilot ก็จะสรุปให้นะครับ เขาก็บอกว่าเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ชาติเรื่องของอะไรแม่บทใหม่การเชิงรุกอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่ามีการเสนอให้รวมเนื้อหาหลักสูตร หลักการและเหตุผลกับสภาพปัญหาทุจริตคอร์รัปชันเข้าด้วยกันนะครับและปรับปรุงจุดมุ่งหมายของรายวิชาให้สอดคล้อง กับการเรียนรู้ที่ต้องการโดยเน้นการใช้คำกริยาในการเขียนวัตถุประสงค์จำได้ผมจำได้คำนี้ดีเลยนะครับ เช่นอธิบายได้วิเคราะห์ได้สังเคราะห์ได้อะไรอย่างนี้นะฮะนอกจากนี้ยังมีการพูดคุยการจัดกิจกรรมปุ๊บยังไงให้เหมาะสมตั้งแต่ระดับประถมมัธยมอุดมไปจน เน้นไปของการใช้สื่อนะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้เป็นเป็นเป็นข้อความบทความของ การถอดบทเรียนใน ในของมัธยมศึกษานะครับในของมัธยมศึกษา นะครับ keyword นี้ผมจำได้เป็นท่านศาสตราจารย์จากทางจุฬานะครับขออนุญาต reference นะครับโอเคครับทั้งหมดก็ เอาไปใช้งานได้แบบนี้นะครับผมสวัสดีครับ